รถคันนี้ไปชนท้ายรถชาวบ้านมาครับ เป็น BMW นะครับ 320d iTonic ปี 2018 นะครับ หลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วไปซ่อมศูนย์มาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่านี่ขนาดซ่อมศูนย์บริการนะครับ ผมจะดูรู้ไหมอ่ะเปิดฝากระโปรงดูกันครับ รถคันนี้โดนชนด้านหน้ามานะครับเนี่ยผมเปิดฝากระโปรงขึ้นมาดูก่อนนะครับ ดูฝากระโปรง ดูน็อตกล้องตามผมมานะ เห็นไหมน็อตมีการทำสีมา มีการขยับมา เห็นไหมเนี่ยครับ รอยถอดน็อตนะครับ ด้านในเห็นไหมมีรอยขันน็อตยับเลยนะครับ นี่ฮะฝากระโปรงเปลี่ยนมาด้วยนะครับ นี่คือเปลี่ยนของแท้นะครับ จากศูนย์บริการเดิมครับ ไล่มาดูครับ รถคันนี้ผมบอกงี้ครับ รถโดนชนด้านหน้านะครับ สเกิร์ตเนี่ยไปหมดเลย กันชนหน้าเนี่ยไปหมดเลย แก้มซ้ายแก้มขวา อันนี้คือเคลมของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ มาไล่ดูนะครับ แก้มขวานะครับ มีการเปลี่ยนมานะครับ น็อตมีการขยับมีการขันนะครับ อันนี้ชนเนี่ยแอร์แบ็กแตกเลยนะคันนี้ต่อมาดูกันชนหน้ากันชนหน้าเปลี่ยนมานะครับ ดูน็อตคานหน้า น็อตคานหน้า เห็นไหมน็อตคานหน้ามีการขันหมดเลยครับนี่ ทิ้งร่องรอยไว้นะครับ มีการขันน็อตเห็นไหม น็อตมีการขยับนะครับ หัวน็อตมีการขยับเนี่ยเหมือนกันนะครับ นี่คือเปลี่ยนแก้มมา รถคันนี้โดนชนนะครับ ถึงกับแอร์แบ็กแตกนะครับ กันชนหน้า ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์ของแอร์แบ็กฝังอยู่ด้านในอยู่แล้วครับ โดนชนจนแอร์แบ็กแตกนะครับ ฝากระโปรงเปลี่ยนแก้มซ้ายแก้มขวา เปลี่ยนจากศูนย์บริการนะครับ แต่ก็ยังดูรู้ครับ เพราะว่าศูนย์บริการไม่ใช่โรงงานผลิตนะครับ การเปลี่ยนหรือว่าการซ่อมนะครับ ใช้คนนะครับ ใช้มนุษย์ทำนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรทำเหมือนกับโรงงานผลิต ที่จะได้ออกมาแบบว่าไม่มีการดูไม่รู้ แบบนี้ผมบอกเลยว่าดูรู้ยังไงก็ดูรู้นะครับ โดยเฉพาะผมนะครับ ชนมาคุณจะซ่อมศูนย์ ซ่อมห้าง ซ่อมแพงยังไง ช่างเก่งยังไง ยังไงก็ดูรู้ครับ ดูอื่นๆหลายๆอย่างประกอบกันนะครับ อย่างรถคันนี้นะครับ ไม่ได้โดนหนักนะ ไม่ได้หนักมากนะครับ ชนถึงกับแอร์แบ็กแตก แต่ก็คือไม่ได้เข้าคานหน้า คานไม่ได้บิดรูปไม่ได้เสียหายนะครับ แค่กันชนหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่เท่านั้นเองครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับเป็นรถของน้องคนรู้จักนะครับ สนิทกันนะครับ ผมขอเขาไว้นานแล้วล่ะนะครับ ว่าอยากเอารถคันนี้มาทำคลิป เพราะว่าได้รับข่าวว่าเขาเกิดอุบัติเหตุ แต่ก็ปลอดภัยดีครับผมจะพยายามพานะครับ รถที่เคยเกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามีร่องรอยการชนนะครับ มานำเสนอเรื่อยๆครับ ฝากกดถูกใจนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยครับ